อยู่ไกลถึงฮอลลีวูด มาเล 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 ฟิเซนส์ จากแองเจลิน่าโจลีบินลัดฟ้าข้ามมาเครื่องบินตกที่ศรีสะเกษเลยกลายเป็นตายกิ่งก้าน
FC FC ค่ะขอเสียงดังๆค่ะ
เดี๋ยวนะคะผอ. ค่ะ ยังไม่ได้ตอบคำถามเลยค่ะ
ขอคะแนนโหวตขอคะแนนโหวต
เฮ้
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
ยังค่ะ เป็นคำถามที่ยาวมากนะคะ อ่ะคำถามมีอยู่ว่านะคะ ถ้าคุณสามารถเพิ่มขนาดของร่างกายได้ คุณอยากเพิ่มขนาดอะไร เพราะอะไร
ไม่มีอะไรดีไปกว่าหัวใจ มอบความรักให้กับชาวโลก
สงสัยท่านดูหนังมาเยอะ สุดยอด
ท่านผอ.ตายก็เตรียมตัวเป็นโรคหัวใจโตได้เลยนะคะ
ไม่ไหวใช่ไหมคะไม่ไหว
แน่นอนค่ะ ไม่วายแน่นอนแต่จะเป็นโรค
อ่ะคุณ